เรื่องผีระหว่างทางเนี่ย อันนี้คือเหตุเพิ่งเกิดไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเอง ชื่อพี่โจเป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ยแหละ เขาขับกลับบ้านที่อุบล คือเขาไปในเมืองมา แล้วเนี้ยระหว่างทางผ่านที่จะกลับเข้าหมู่บ้านเขาอะข้างทางมันเป็นทุ่งนา แล้วนี้เขากำลังขับกลับพอผ่านสะพานข้ามน้ำเล็กๆอะ เขามองไปทางซ้ายมืออะ เขาเห็นคนยืนอยู่ตรงกลางทุ่งนาถือตะเกียงอะแล้วก็ตัวหันมาหาพี่โจแต่ว่าไม่มีหัว คือเป็นแบบผีถือตะเกียงแล้วไม่มีหัว แล้วคือพอพี่โจหันไปมองอะแล้วมันก็ค่อยๆเบนตะเกียงเบนตัวมาแล้วเหมือนมาจ้องอะแต่มันไม่มีหัว แล้วคือนะตอนนั้นพี่ก็คือพอขับกลับมาถึงบ้านก็คือตัวสั่นแล้วก็คือเหมือนขวัญเสียก็คือพระต้องมาสวดต้องมาอะไรเพราะแบบขวัญเสียไปแล้วอะ ตัวสั่นหน้าซีดพูดไม่รู้เรื่องเหมือนแบบจะเป็นบ้าไปเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ